มื้อนี้เราสิไปไสกันครับ
ไปไหว้แม่ฮันนี่ค่ะ
ไปขอเลขบ่
ขอพร แม่ฮันนี่ขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
รวยๆชื่อเสียงโด่งดังคือแม่ฮันนี่นี่แหละ
เอา ศาลแม่ฮันนี่อยู่ทางใดนี่
ทางไปอุบลค่ะ
ถ้ามาจากศรีสะเกษก็ยูเทิร์นกลับมาเนาะ
ทางไป แม่น
เลยเฉลิมกาญจนานิดหน่อยบ่ไกลดอก
ทางไปกันทรมพู้นล่ะค่ะ
อ้าวไปกันเลยครับ
ค่ะ ไปเลย
ถึงแล้วครับเดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อน ฟึบ ผู้ใดสิมาไหว้ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ก็บ่ต้องเตรียมตัวหยังนะครับ เพราะว่าทางศาลเพิ่นมีขายให้พร้อมหมดเลยครับ พวงมาลัย ธูปเทียน น้ำแดง น้ำเปล่าครับ ก็บ่ต้องเบิ่งตั่วเนาะ เอาอีกอันหนึ่ง อันนี้เลข6ก็นี่ เออ76บ่เอาเรียงกันดีละ
เก้าก็ได้ หกก็ได้
เป็นเลข6กันขีดเดียวนี้เป็นเลข6
วันนี้มาศาลเลยนี่
ก็ได้เลขมาแล้วครับนี่เป็นลอตเตอรี่นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ